แนะนำบทอัน-นัจญ์ บทอัน-นัจญ์เป็นบทมักกิยะห์มีหกสิบสองโองการ ที่พิจารณาเกี่ยวกับสารโดยทั่วๆไป และเรื่องเกี่ยวกับการศรัทธาต่อการฟื้นคืนชีพและวันกิยามะห์เช่นเดียวกับบทมักกิยะห์อื่นๆบทนี้ได้เริ่มด้วยการกล่าวถึงเรื่องของอัลมิรอจ ซึ่งนับได้ว่าเป็นปาฏิหาริย์ของท่านรอซูลแห่งมนุษยชาติมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในการ อัลมิรอจครั้งนี้ ท่านรอซูลได้เห็นภาพลักษณ์ที่ประหลาดอย่างมากมายเป็นสิ่งจำเป็นต้องศรัทธาและเชื่อมั่นไม่บังควรที่จะโต้เถียงในเรื่องที่เป็นสิ่งเร้นลับ และในเรื่องที่เกี่ยวกับโองการของพระเจ้า หลังจากนั้นได้พูดถึงบรรดาเจวิตและรูปปั้นที่พวกมุชริกีนเคารพบูชา และได้ชี้แจงถึงข้อเสียและความไม่ถูกต้องของบรรดาพระเจ้าจอมปลอมเหล่านั้น และความไม่ถูกต้องของการเคารพบูชาอื่นจากอัลลอฮ์ ถึงแม้ว่าจะเป็นการเคารพบูชาบรรดาเจวิตหรือการเคารพบรรดามาลาอิกะฮ์ก็ตาม บทนี้ได้กล่าวถึงหลักฐานการตอบแทนอย่างยุติธรรมว่า มนุษย์ทุกคนนั้นจะไม่ได้รับการตอบแทนอื่นใดนอกจากผลงานและการขวนขวายของเขาเท่านั้น และชีวิตหนึ่งจะไม่ได้รับความผิดของผู้อื่นเพราะว่าการลงโทษจะไม่ล่วงเกินไปยังผู้ที่มิได้กระทำผิด ซึ่งเป็นบทบัญญัติที่เที่ยงธรรมของอัลลอฮ์และเป็นการตัดสินที่ยุติธรรม ซึ่งพระองค์ได้ทรงชี้แจงไว้ในคัมภีร์ Al Quran และบรรดาคัมภีร์ก่อนๆที่มาจากฟากฟ้า บทนี้ได้กล่าวถึงอานุภาพของอัลลอฮ์ในการให้มีชีวิตและการให้ตาย การฟื้นคืนชีพหลังจากการดับสูญของชีวิต การให้มั่งมีและการให้ยากจนและการสร้างคู่ครองที่เป็นเพศชายและเพศหญิงจากอสุจิ บทนี้ได้จบลงด้วยการที่ประชาชาติต่างๆในอดีตประสบกับความหายนะ เช่นกลุ่มชนของอาร์ต สมูท นัวและลูตด้วยการลงโทษและความพินาศที่ต่างกรรมต่างวาระ ทั้งนี้เพื่อเป็นนิทัศน์อุทาหรณ์แก่พวกปฏิเสธชาวมักกะฮ์ ซึ่งการลงโทษกำลังรอคอยพวกเขาเนื่องจากการปฏิเสธต่อการเป็นศาสนทูตของมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพื่อเป็นการลงโทษแก่บรรดาผู้ฝ่าฝืนทรยศและหยิ่งยโสไม่ยอมรับสัจธรรมที่มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนำมาเผยแผ่
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอ
والنجم إذا هوى.
ขอสาบานด้วยดวงดาวเมื่อมันตกลงมา
ما ضل صاحبكم وما غوى.
สหายของพวกเจ้าคือมูฮัมหมัดไม่ได้หลงผิดและเชื่อมั่นในทางที่ผิด
وما ينطق عن الهوى.
และเขาไม่ได้พูดตามอารมณ์
إن هو إلا وحي يوحى.
Al Quran มิใช่อื่นใดนอกจากเป็นโองการที่ถูกประทานลงมา
علمه شديد القوى.
ผู้ทรงพลังคือยิบรออีลได้สอนเขา
ذو مرة فاستوى.
ผู้ทรงพลังอันแข็งแรงดังนั้นเขาจึงปรากฏในสภาพที่แท้จริง
وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى.
ขณะที่เขาอยู่บนขอบฟ้าอันสูงส่ง แล้วเขาได้เข้ามาใกล้และเข้ามาใกล้จนชิด
فكان قاب قوسين أو أدنى.
เขาเข้ามาใกล้จนอยู่ในระยะของปลายคันธนูทั้งสองหรือใกล้กว่านั้นอีก
فأوحى إلى عبده ما أوحى.
ดังนั้นเขายิบรออีลจึงนำมาให้แก่บ่าวของพระองค์ซึ่งสิ่งที่เขานำเป็นโองการมา
ما كذب الفؤاد ما رأى.
จิตใจของมูฮัมหมัดไม่ได้ปฏิเสธสิ่งที่เขาได้เห็น
أفتمارونه على ما يرى.
แล้วพวกเจ้าจะโต้เถียงกับเขาเกี่ยวกับสิ่งที่เขาได้เห็นอีกหรือ
ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى.
และโดยแน่นอนเขาได้เห็นยิบรออีลในการลงมาอีกครั้งหนึ่งณที่ต้นพุทราอันไกลโพ้น
عندها جنة المأوى.
ณที่นั้นคือสวนสวรรค์อันเป็นที่พำนัก
إذ يغشى السدرة ما يغشى.
ขณะนั้นสิ่งที่ปกคลุมแสงประกายได้ปกคลุมต้นพุทรา
ما زاغ البصر وما طغى.
สายตาของมูฮัมหมัดไม่ได้เหลือบมองไปทางอื่นและไม่ได้ล่วงเกินไป
لقد رأى من آيات ربه الكبرى.
และโดยแน่นอนเขาได้เห็นสัญญาณอันยิ่งใหญ่ของพระผู้อภิบาลของเขา
أفرأيتم اللات والعزى.
แล้วพวกเจ้าไม่ได้เห็นอัลลาตและอัลอุซซา
ومناة الثالثة الأخرى.
และตัวที่สามอีกคือมนาตดอกหรือ
ألكم الذكر وله الأنثى.
สำหรับพวกเจ้ามีเพศชายและสำหรับพระองค์ให้เพศหญิงกระนั้นหรือ
تلك إذا قسمة ضيزى.
ดูสินั่นเป็นการแบ่งส่วนที่ไม่ยุติธรรมเลย
إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى.
เหล่านี้ไม่ใช่อื่นใดนอกจากเป็นชื่อพวกเจ้าและบรรพบุรุษของพวกเจ้า ตั้งมันขึ้นมาเอง อัลลอฮ์มิได้ทรงประทานหลักฐานอันใดลงมาเกี่ยวกับเรื่องนั้นเลย พวกเขาไม่ได้ปฏิบัติตามสิ่งใดนอกจากการคาดคะเนและสิ่งที่อารมณ์ปรารถนาและโดยแน่นอน แนวทางที่ถูกต้องจากพระผู้อภิบาลของพวกเขาได้มีมายังพวกเขาแล้ว
أم للإنسان ما تمنى
หรือว่าสำหรับมนุษย์นั้นจะได้ทุกสิ่งที่เขาปรารถนา
فلله الآخرة والأولى.
อำนาจนั้นเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ทั้งในปรโลกและโลกนี้
وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى.
และมลรักกี่มากน้อยในบรรดาชั้นฟ้านั้น การช่วยเหลือของพวกเขาจะไม่อำนวยประโยชน์อันใดเลย เว้นแต่หลังจากอัลลอฮ์จะทรงอนุมัติแก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์และทรงพอพระทัย
إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى.
แท้จริงบรรดาผู้ที่ไม่ศรัทธาต่อวันปรโลกนั้น แน่นอนพวกเขาจะตั้งชื่อมาลาอิกะฮ์เป็นเพศหญิง
وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا.
และพวกเขาไม่มีความรู้ในเรื่องนั้นเลย พวกเขาไม่ได้ปฏิบัติตามสิ่งใดนอกจากการคาดคะเน และแท้จริงการคาดคะเนนั้นจะไม่อำนวยประโยชน์อันใดแก่ความจริงได้เลย
فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا.
ดังนั้นเจ้าจงหลบหลีกให้ห่างจากผู้ที่ผินหลังจากการรำลึกถึงเราอัลลอฮ์ และเขาไม่ได้ปรารถนาอื่นใดนอกจากการมีชีวิตอยู่ในโลกนี้เท่านั้น
ذلك مبلغهم من العلم إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى.
นั่นคือสุดยอดแห่งความรู้ของพวกเขาแล้ว แท้จริงพระผู้อภิบาลของเจ้านั้น พระองค์ทรงรู้ดียิ่งถึงผู้ที่หลงออกจากทางของพระองค์ และพระองค์ทรงรู้ดียิ่งถึงผู้ที่อยู่ในทางนำที่ถูกต้อง
ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى.
และสิ่งที่อยู่ในบรรดาชั้นฟ้าและสิ่งที่อยู่ในแผ่นดินนั้น เป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ เพื่อพระองค์จะทรงตอบแทนบรรดาผู้กระทำความชั่วตามที่พวกเขาประพฤติ และทรงตอบแทนบรรดาผู้กระทำความดีด้วยความดี
الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى.
แก่บรรดาผู้ออกห่างจากการทำบาปใหญ่ และสิ่งลามกทั้งหลาย เว้นแต่ความผิดพลาดเล็กน้อย แท้จริงพระผู้อภิบาลของเจ้านั้นทรงเป็นผู้กว้างขวางในการอภัย พระองค์ทรงรู้จักพวกเจ้าดียิ่งเมื่อครั้งบังเกิดพวกเจ้าจากดิน และเมื่อครั้งพวกเจ้าเป็นทารกอยู่ในครรภ์มารดาของพวกเจ้า ดังนั้นพวกเจ้าอย่าแสดงความบริสุทธิ์แก่ตัวของพวกเจ้าเอง เพราะพระองค์ทรงรู้ดียิ่งถึงผู้ที่มีความยำเกรง
أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى.
เจ้าได้เห็นผู้ที่ผินหลังให้บ้างไหมและเขาให้เพียงเล็กน้อยและเขาได้ตระหนี่ส่วนที่เหลือ
أعنده علم الغيب فهو يرى.
เขามีความรู้ในสิ่งเร้นลับกระนั้นหรือ เขาจึงได้เห็น
أم لم ينبأ بما في صحف موسى
หรือว่าเขาไม่ได้รับข่าวคราวที่มีอยู่ในคัมภีร์ของมูซา
وإبراهيم الذي وفى.
และในคัมภีร์ของอิบราฮิม ผู้ซึ่งปฏิบัติตามสัญญาอย่างครบถ้วน
ألا تزر وازرة وزر أخرى.
ว่าจะไม่มีผู้แบกภาระคนใดที่จะแบกภาระของผู้อื่นได้
وأن ليس للإنسان إلا ما سعى
และมนุษย์จะไม่ได้อะไรเลยนอกจากสิ่งที่เขาได้ขวนขวายเอาไว้
وأن سعيه سوف يرى
และแท้จริงการขวนขวายของเขาก็จะได้เห็นในไม่ช้า
ثم يجزاه الجزاء الأوفى
และเขาจะรับการตอบแทนด้วยการตอบแทนที่ครบถ้วน
وأن إلى ربك المنتهى
และแท้จริงจุดหมายปลายทางของเขาย่อมไปสู่พระผู้อภิบาลของเจ้า
وأنه هو أضحك وأبكى
และแท้จริงพระองค์คือผู้ทรงทำให้หัวเราะและทรงทำให้ร้องไห้
وأنه هو أمات وأحيا
และแท้จริงพระองค์ผู้ทรงทำให้ตายและทรงทำให้เป็น
وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى
และแท้จริงพระองค์ทรงสร้างสามีภรรยาคู่หนึ่งคือเป็นเพศชายและเพศหญิงจากเชื้ออสุจิเมื่อมันหลั่งออกมา
وأن عليه النشأة الأخرى
และแท้จริงเป็นหน้าที่ของพระองค์ที่จะให้บังเกิดอีกครั้งหนึ่ง
وأنه هو أغنى وأقنى
และแท้จริงพระองค์ทรงทำให้เขาร่ำรวยและทรงทำให้เขายากจน
وأنه هو رب الشعرى
และแท้จริงพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งดาวอาชรอ
وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى.
และแท้จริงพระองค์ทรงทลายพวกอาร์ตรุ่นก่อนๆและพวกสมุทก็ไม่ให้มีเหลืออยู่อีกเลย
وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى.
และกลุ่มชนของนัวก่อนหน้านี้แท้จริงพวกเขาเป็นผู้อาธรรมยิ่งและเป็นผู้ละเมิดยิ่ง
والمؤتفكة أهوى.
และเมืองที่พลิกคว่ำลงนั้นพระองค์ทรงทำให้มันถล่มลง
فغشاها ما غشا.
ฉะนั้นสิ่งที่ครอบคลุมมันก็คือการลงโทษก็ได้ครอบคลุมมัน
فبأي آلاء ربك تتمارى.
ดังนั้นความโปรดปรานของพระผู้อภิบาลของเจ้าอันใดเล่าที่เจ้ายังสงสัยอยู่
هذا نذير من النذر الأولى.
นี่คือผู้ตักเตือนที่มาจากปวงผู้ตักเตือนรุ่นก่อนๆ
أزفت الآزفة.
เวลาที่ใกล้เข้ามาวันกิยามะห์ได้ใกล้เข้ามาแล้ว
ليس لها من دون الله كاشفة.
ไม่มีผู้ใดจะปัดเป่าออกไปได้นอกจากอัลลอฮ์เท่านั้น
أفمن هذا الحديث تعجبون
พวกเจ้ายังคงแปลกใจต่อคำกล่าวนี้อีกหรือ
وتضحكون ولا تبكون
และพวกเจ้ายังคงหัวเราะและยังไม่ร้องไห้
وأنتم سامدون
และพวกเจ้ายังคงหลงระเริงลืมตัว
فاسجدوا لله واعبدوا.
ดังนั้นพวกเจ้าจงกราบต่ออัลลอฮ์และจงเคารพภักดีต่อพระองค์เถิด